มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยี่สิบสอง ข้อปลดล็อกผับบาร์ค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่กำลังรอการอนุมัติเปิดให้บริการนะคะสำหรับการเปิดผับแล้วก็บาร์ ซึ่งคณะกรรมการเฉพาะกิจของสบคโดยพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รองผบทบและรองประธานได้หารือกับตัวแทน ผู้ประกอบการสถานบันเทิงแล้วนะคะ ได้ออก ยี่สิบสอง มาตรการรองรับการเปิดผับและบาร์สถานบันเทิง โดยจะเสนอต่อที่ประชุมสบคก่อนที่จะผ่อนปลนเฟส ห้า ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ค่ะ คณะกรรมการเฉพาะกิจผ่อนคลายเตรียมร่างมาตรการเสนอสบค สำหรับการเปิดสถานบริการผับบาร์รวม ยี่สิบสอง มาตรการก็คือ หนึ่ง ควบคุมจำนวนผู้เข้าใช้บริการให้เหมาะสมต่อพื้นที่ มิให้แออัด และมีการเว้นระยะห่างทางสังคมค่ะ สอง ต้องมีการตรวจคัดกรองอุณหภูมิพนักงานและผู้ให้บริการทุกคน สาม จัดให้มีบริการเจลล้างมือบริเวณทางเข้าแล้วก็ตามจุดต่างๆตามความเหมาะสมนะคะ สี่ งดการเข้าใช้บริการเป็นกลุ่มเกิน ห้า คนขึ้นไป ห้า จัดระบบเข้าคิวบริเวณทางเข้าให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลโดยมีผู้ควบคุมนะคะ หก จัดให้มีระยะห่างระหว่างโต๊ะแต่ละโต๊ะไม่น้อยกว่า สอง เมตร หรือว่าทำฉากกั้นระหว่างโต๊ะค่ะ เจ็ด กำหนดจุดวางเก้าอี้สำหรับแต่ละโต๊ะให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างที่นั่งอย่างน้อย หนึ่ง เมตร โดยควบคุมไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายเก้าอี้นะคะ แปด จัดให้มีการระบายอากาศที่ดีค่ะ เก้า อนุญาตให้นั่งรับประทานอาหารและเครื่องดื่มเท่านั้น งดการส่งเสียงร้องเพลงแล้วก็เต้นรำค่ะ สิบ ใช้เมนูกระดาษครั้งเดียวแบบทิ้งนะคะ สิบเอ็ด การสั่งเครื่องดื่มให้สั่งเป็นรายแก้ว โดยให้พนักงานเป็นผู้เสิร์ฟ แทนการสั่งเป็นเหยือกหรือว่าเป็นขวด เพื่อเลี่ยงการสัมผัสขวดทางน้ำแข็งและแก้วของผู้อื่น รวมถึงป้องกันการสลับแก้วกันด้วยค่ะ สิบสอง พนักงานต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ หรือว่าเฟซชิลด์ตลอดเวลาค่ะ สิบสาม จัดให้มีฉากกั้นระหว่างเวทีหรือว่าพื้นที่การแสดง กับพื้นที่ในส่วนของผู้ใช้บริการ หรือว่าจัดระยะห่างอย่างน้อย สอง เมตรนะคะ สิบสี่ ผู้แสดงบนเวทีต้องสวมเฟซชิลด์ตลอดเวลาค่ะ สิบห้า จัดให้มีผู้ควบคุมไม่ให้เกิดการชุมนุม รวมกลุ่ม ตะโกนหรือว่าใช้เสียงดัง และไม่ให้มีการเดินไปมานะคะ สิบหก จัดให้มีอุปกรณ์เครื่องใช้สำหรับการรับประทานอาหารและเครื่องดื่มสำหรับแต่ละบุคคล โดยมีช้อนกลางและที่วางช้อนกลางส่วนตัวสำหรับผู้ใช้บริการแบบหมู่คณะ สิบเจ็ด ต้องทำความสะอาดสุขาทุก สามสิบถึงหกสิบ นาทีค่ะ สิบแปด ทำความสะอาดพื้นที่บริการโต๊ะเก้าอี้ ราวจับ ลูกบิด เคาน์เตอร์ จุดสัมผัส และอุปกรณ์อื่นๆด้วยผงซักฟอกหรือว่าน้ำยาทำความสะอาด พร้อมกับจัดให้มีการระบายอากาศในพื้นที่ให้มีความเหมาะสมอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งค่ะ สิบเก้า ห้ามจัดกิจกรรมที่มีการเล่นการแข่งขันหรือว่าทำให้เกิดการรวมกลุ่ม การเชียร์กัน ยี่สิบ นะคะ งดการใช้เครื่องเล่นหรือว่าอุปกรณ์การเล่นเกมต่างๆ เช่น โต๊ะพูลหรือว่าลูกดอก ตู้เกม เป็นต้นค่ะ ยี่สิบเอ็ด จัดพื้นที่สำหรับการสูบบุหรี่โดยเฉพาะ และให้มีการเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างเหมาะสม ยี่สิบสอง งดให้พนักงานบริการหรือว่าตัวแทนประชาสัมพันธ์เครื่องดื่ม นั่งร่วมกับผู้ใช้บริการนะคะ ทางนี้คณะกรรมการอยากให้สังคมคิดถึงพนักงาน นักดนตรีที่เดือดร้อน ไม่ได้คิดถึงเจ้าของหรือว่าผู้ประกอบการ หรือว่าคนที่มาเที่ยวเป็นหลัก เพราะว่าพนักงานเดือดร้อนมาก อีกทั้งเงินช่วยเหลือสิ้นมิถุนายนนี้แล้วก็จบลง แต่บางคนไม่ได้รับเงินค่ะ สำหรับธุรกิจผับบาร์ เตรียมเปิดให้บริการแต่ว่าต้องทำตามมาตรการควบคุมนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้โควิดกลับมาแพร่กระจายรอบสอง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ